นี่เพื่อน ร้านแรกร้านบ้านข้าวแกงเพื่อน มีกับข้าววันหนึ่งมาสามสามสิบกว่าอย่าง
น้ำขึ้นสี่วา ตกสามวันสามคืน
ขายดีมากร้านนี้ คนตักมันหกเจ็ดคนนะเพื่อน ขายดีไม่ดีดู
ร้อยห้าสิบ
อ๋อ อ่า อยู่ปากทางเลยนะเพื่อนปากทางเออตลาดคลองถมเจดีย์เลยนะเนี่ยร้านนี้ขายดีมาก ขายมานานแล้วร้านนี้เพื่อน ตลาดคลองถมเจดีย์มีทุกวันศุกร์นะ มีวันอื่นด้วยแต่ว่าวันศุกร์นัดใหญ่สุด ของเยอะตลาดนี้คนเยอะของเยอะ นี่ อันนี้ข้าวแกงกะละมัง
หลังๆมันไม่ค่อยมีแก้ว
ร้านนี้ร้านดังเพื่อน มีหมี่ชมพูมี มีขี้เมา มีกระเฉดวุ้นเส้น อืม อืม นี่ ลูกชิ้นทำสด
ไหมคะแม่สิบบาทครับทำสดใหม่เลยครับ
นี่ครับ นี่ชื่อร้านเขานะ เนี่ยตามเพจได้เลย
ไหมคะแม่สิบบาทครับปัน
ปูผัดผงกะหรี่เพื่อน ถุงละห้าสิบบาท
มันเหรอ
เรื่องของมัน
ขายแบบเอาห้าชิ้นละร้อยยี่สองชิ้นร้อยห้าสิบ
หมูน้ำตกหมูน้ำตก
บาทเลยจ้าหมูน้ำตกสิบบาทจ้า
หมูน้ำตกสิบบาท
พอและกระไก่ยอทอดนี้ก็บาท
ตกสิบบาทสิบบาททางนี้เลย
ไก่ยอคนแน่น
ทอดค่ะพี่อยู่ร้านนี้นะคะพี่จ๋าร้อนๆกันเลย
ไก่ยอ
จิ้มแยก ยอไก่ยอกุ้งยอปูยอปลาหมึกยอปลาจ้า
พี่โอนตรงนี้ค่ะ
ได้ครับ สิบบาททุกอย่างเลยจ้า
บอกพี่เขาหน่อยมาทุกวันอังคารวันศุกร์นะคะพี่ไก่ยอทอดนี่กระบังเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยค่ะพี่ชิ้นละสิบบาทนะคะ
ได้ยินแล้ว
มาได้กัน
ได้ยินครับ
มาทุกวันอังคารวันศุกร์ครับตลาดนัดอำเภอพระสมุทรเจดีย์นะครับตลาดคลองถม
อ่านี่ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับไก่ยอทอดนี้กระบังนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
ตามเฟซบุ๊กด้วยนะจ๊ะ
มีเพจ
ยอไก่ยอปูยอกุ้งยอปลาหมึกยอปลาสิบบาททุกอย่างเลยจ้า
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
หมาล่าหมาล่าห้าบาทสิบบาท ทะเลดอง กล่องละห้าสิบ มีกุ้งมีแซลมอนมีปลาหมึก อืมยำ หอยนางรม
เหมือนมีเร็วมากเลยนะ
วันที่สอง
ต้มสับเนื้อเพื่อน
มาแล้วครับ
ชุดละสี่สิบใหม่ๆสด
กุ้งฝอยมาแล้วครับ กุ้งเต้นกุ้งฝอยมา
ๆผัดไทยผัดไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผัดใหม่ๆร้อนๆทุกกระทะเลยครับผม น้ำมะขามเคี่ยวเส้นเหนียวนุ่มเลยครับผม
ร้านนี้ร้านดังนะร้านเจ๊แอน
บาทก็อร่อยได้ครับผัดใหม่ๆร้อนๆเลยครับ
ยี่สิบบาท
ครับ
นี่น้ำพริก ลูกชิ้นนะ เกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่า ขนมปัง เคฟเย็น ขนมครก
กล่องละยี่สิบค่ะ
ผมถ้วยยี่สิบถูกมาก สามกล่องห้าสิบอีกต่างหาก
สามกล่องห้าสิบค่ะพี่ จะเป็นใบเตยสดกะทิสดนะคะ
ถูกถูกจังเลยครับร้านนี้
ค่ะ
ราคาถูกดีจังเลย สามกล่องห้าสิบต่างหาก
สามกล่องห้าสิบค่ะ หวานน้อยหวานไม่มากค่ะพี่
ขอบคุณครับ
กล่องละยี่สิบค่ะ
ไก่ย่าง แกงหอยเพื่อนแกงหอย
ก็ถามไอ้ผล
ข้าวหมกไก่ กิน ข้าวหมูไหม
เชิญครับเชิญครับ
ยังไม่จบมาไทย
พี่จูนบอกว่าอร่อย
เค้กเครป
เออเค้กยังไงนี่ไงเอาไหม เอาไหมเค้กอ่ะ ได้สิ้นเดือนสี่
บ้าบินมะพร้าวอ่อน กะเพรากะเพรา ข้าวบึ้มเลยนะ มันหวานย่าง วันนี้แป๊บเดียวหมดแล้วเพื่อน อันนี้ขายดีมากร้านดังขนมหม้อแกงยี่สิบห้าบาท ที่มาเต็มเลยแป๊บเดียวหมดแล้ว หมดไวมาก ร้านนี้ขายดีร้านดังเพื่อน ขนมหม้อแกงยี่สิบห้าบาท แกงเขียวหวานแกงเขียวหวาน
น้ำร้อนค่ะลูกน้ำร้อนนะคะ
มีใบเตยด้วยข้าวเหนียวข้าวเหนียวเขา ไข่ต้มน้ำปลาไข่ต้มน้ำปลา นี่เหลือสามสิบบาทแล้ว ตอนแรกพวงองุ่นเดี๋ยวนี้ราคาลงแล้วนะ ร้านบ้านบ้านบ้านแกงป่านะ